หล่อนจะต้องกินกล้ามแบบไม่ให้ใช้มือ อ่ะเธอคิดว่าชุดเธอวันนี้จะชนะอีกสองคนไหม ว้าย ตายแล้ว ใช้คำว่ามอม
หน้าหนาอย่างแกเหมือนถนนคอนกรีตถ้าโดนฝ่าคงไม่ทะลุทะลวงถึงหน้าแกสินะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอตบเอาเลือดชั่วๆของแกออกมาเลยเถอะมานี่ คนผิดด้าน ทางนี้ฉันขอตบหน้าแกให้หายด้านเลยเถอะแก ผิดด้าน
ผิดด้าน
ทางนู้น
อ่ะ
ฉันขอตบหน้าแกให้หายด้านเถอะอีแก
มึงกูหันทางนี้ไม่ได้คอเคส
อุ๊ยป้าครับ
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
พูดเลยว่า EP นี้เต็มที่มากแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมรอดูฉันเลยฉันเอาจริงแน่รอบเนี้ย
แอบคิดว่าบีอยากจะได้มงอีกรอบ
เลิศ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 
และเราก็อยากจะกลับมาได้มงอีกรอบนึง
คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติรับ มึงต้องแดกให้หมดค่ะ
ซึ่งพี่แม็กปัดตกไปได้เลยเพราะว่าพลังที่นางอยากจะชนะอาจจะยังไม่มากพอเท่ากับนี่กับบีที่อยากจะแข่งกันแอบคิดว่าบีเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากสำหรับ EP นี้
EP นี้บีรู้สึกว่าบีแตกต่างจากคนอื่นค่ะบีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์ที่สุดค่ะ
ดีใจกับบีด้วยนะคะชนะครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายค่ะไม่มีอะไรมากก็ดีใจด้วยเนาะก็โชคดีของน้องบุญมันตกถึงวาสนามันได้ EP เดียว
คือความรู้สึกมันตกค้างจาก EP ที่แล้วค่ะชนะไปได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนมากเลยค่ะน้องพอดีว่าเราดีใจกับชัยชนะเรานิดนึงค่ะ
EP ที่แล้วคนคอมเมนต์ชมเยอะมากใน YouTube
คนก็เห็นคอมเมนต์ feedback กลับมาเยอะมากว่าบีสวยสมมงจริงๆอะค่ะบีสวยสมมงจริงๆอะค่ะดีใจมากๆนะคะแล้วก็คิดว่าครั้งนี้กลับมาต้องมาชนะอีกแน่นอนค่ะ
รอบนี้บุญหมดแล้วลูกไม่มีแล้วจริงๆ
ต้องขอโทษนะพี่แม็กแต้มบุญบีไม่ได้หมดหรอกค่ะเพราะบีอะเพิ่งไปแก้ชงมาที่เสม็ดโดนฉ่ำๆเลยเจ็บซีดมากๆเลยอะ
เฮ้ยเอาจริงๆนะคนดูอะที่ดูในคลิปอะมันผ่านการตัดต่อมาแล้วตัดต่อตัดดีมากค่ะตัดออกมาแบบตอบคำถามปังมากแต่ความจริงคือในฟุตจริงๆตอบยาวมาก สถานที่ในวันนี้ตอนแรกแบบเครียดเลย เพราะว่าเป็นร้านอาหารแม่งจะถ่ายได้หรออะไรอย่างเงี้ยเป็น After ยำอันนี้เราก็รู้มาแล้วนะว่าร้านยำเขาดังมากอะไรอย่างเงี้ยคือนี่เคยกินตั้งแต่แบบที่เขาอยู่ชลบุรีเลย
เห็นสถานที่แล้วล่ะค่ะแล้วเป็น After Yum พี่ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆคือวันนี้เราต้องได้กินยำแน่ๆเลยเพราะว่ากระเทยเกิดมาคู่กับยำจริงๆค่ะ
เห็นสถานที่ปุ๊บอุ้ยแกอยากกินแกอยากกินฉันอยากมากิน After Yum มากเลยเพิ่งรู้ว่ามีในกรุงเทพพี่ดอก
เขามีนานแล้วค่ะ
ต้องมา ก็กูเพิ่งรู้ค่ะจะเอายังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราต้องการจะต้อนรับแขก
ฮะวันนี้เราต้องการ
จะต้อนรับแขก
จะต้อนรับแขก
เมื่อรายการสีสารนางสารผมใส่กันดีกันขนมฉันโกรธกันขนมเพชรสังฆทานล้อมรั้วสังกะสีสังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
ให้เอแคร์ลองพูดชื่อรายการที่ได้ยิน
รายการอะไรอ่ะ คือยาวมากอันดับหนึ่งของโลกผีสามนางรวมกันสามหลัวรูสมาสัตโมสารหลวงสังกะสี
วันนี้นะคะดิฉันพูดเลยนะคะว่าในฐานะที่ดิฉันคือ mental และ
เกลียดคำว่า mental อ่ะ
mental และ
เมนหมดค่ะ
เราก็จะมี mentor สาวแสนสวยนะคะ
เมนไม่มาค่ะ
หุ่นพร้อมเพรียว
Privilege ค่ะ beauty privilege
บอกเลยนะคะหุ่นระดับ elite ค่ะ สถานที่สวยๆจาก After Yum ทำให้เราสวย
ซึ่งไม่เห็น After Yum อะไรเลย
ไม่
เห็นเลย
สถานที่คือมาพึ่งต้นไม้เขาเพราะว่าถ่ายในร้านเขาไม่ได้
โทษนะอันนี้ต้องขอบคุณเดอะคริสตัลพาร์คอะ
โอเคขอบคุณต้นไม้ขอบคุณเสาไฟฟ้า
แล้วก็ขอบคุณ After Yum ด้วย วันนี้ธีมอะไรก่อนเอาอย่างนี้
เอางี้นะฟังนะธีมวันนี้ก็คือเรื่องของว่าแต่งตัวยังไงให้ดูแซ่บและน่ากิน
อุ้ย
เรามาที่ After Yum
แต่งยังไงให้น่ากิน
เราไม่รู้คอนเซปต์นะคะว่าเขาต้องการอะไรค่ะเขาแค่บีมาว่าน่ากินน่ากินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคอนเซปต์มันคืออะไรวันนี้พี่จะมาทำให้ทุกคนรู้ค่ะว่าเผานมงูมันน่าอีสแค่ไหน
แคมเปญเนี้ยเรื่องกินน่ะเข้าทาง EB ใช่ปะแต่เรื่องความน่ากินน่ะเข้าทางนี่ค่ะรอเจอ
ผู้เข้าประกวดนะพูดตรงๆเลยนะเธอความสวยเนี่ยไม่ได้เท่าน้ำปลาร้าของ After Yum
ถูก
เขาแซ่บสุดๆอยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นต้องดูที่ว่าวันนี้นางจะแซ่บหรือเปล่าเอาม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 า
เฮ้ยเก๋อะ
นี่แต่งตัวเป็นนักเก็ตอ่ะ
โอ้โห
เอาตรงๆปักแต่งเป็นไก่เหรอ ออกมาเหมือนกับปะมาก
ไก่ค่ะ
ไก่
ไก่แชนอา Kentucky Fried Chicken ค่ะ
หล่อนชื่ออะไร
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ กีกี้หมายเลข1ค่ะ inspire มาจากผู้พันสแลนเดอร์
เขาชื่อผู้พันแซนเดอร์ไม่ใช่
ไม่หนูชื่อผู้
สแลนเดอร์เหรอ
ชื่อผู้พันสเลนเดอร์ วันนี้เธอคิดว่าเธอจะมาทวงตำแหน่งคืนเหรอ
มีสิทธิ์หนูบอกเลย หนูว่า inspire ของหนูอ่ะมาจาก KFC อ่ะ เวลาเรากินอ่ะ กินตอนไหนก็อร่อย
มันไม่น่ากินน่ะ มันเหมือนแบบ KFC หมดอายุว่า
พี่แม็กบอกว่าเป็นไก่ทอด KFC เหรอ นี่ว่าเหมือนไก่ทอดน้ำปลามากกว่านะ เหม็นเค็มมาเชีย
ไม่แต่วันนี้หล่อนมาอยู่ร้าน After Yum
โอ้จะมา KFC อะไร
ได้ยังไง
ไก่ทอด After Yum ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กินคู่กันได้ เออที่ถือว่าจะเอาไก่นี้ไปกินกับ After Yum ก็ได้นะ
ไม่ได้อยู่จะบอกว่าอันนี้อร่อยกว่า
แพ้
ของทำโทษดีจังวะ
และ พูดไปกินไป
ของทำโทษ
ของทำโทษมีเทสจังหวะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอร่อยมากหนูเชื่อหนูว่า ถ้ากินไก่ทอดนะแล้วกินกับ After Yum นะคือรส
ไม่จะไก่ทอดอีก
มึงกินกุ้งอยู่โอ้ยมันแดกเปลือก มันแดกหางกุ้งไปด้วย
อร่อยมาก
ต่อไปเราจะต้องกินกล้ามแบบไม่ใช้มือ
อร่อยมาก
อ่ะถามทีนี้ตอบคำถาม เธอคิดว่าชุดเธอวันนี้จะชนะอีกสองคนไหม ว้าว เธอลางร้ายมันบอกลางร้ายมันบอกกล้ามกุ้งบอกว่าเธอจะแพ้
เออปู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 ไม่ได้กุ้ง
ป้าตือระวังไว้นะ ระวังพี่แม็กเขาจะลากป้าตือไปกินในน้ำนะจ๊ะ แต่งมาอย่างเงี้ยใช่เลยตะกุนตะทอง
หนูเก็บล้างให้นะคะ
เธอเป็นญาติกับเธอเหรอผู้พันแซนเดอร์กับผู้พันสแลนเดอร์เนี่ย
ไม่ได้เป็นญาติค่ะ แต่เขาเป็น inspiration ของหนูวันนี้ค่ะ
ชอบอะไรในตัวของเขาคะ
หนูชอบทุกอย่างค่ะ เขาแบบเขา costume เอยแล้วก็ signature เห็นปุ๊บ อร่อยปั๊บ
แย่มากไม่เห็นจะแซ่บไม่เห็นจะน่ากิน
โอ้ ยำยังอร่อยกว่าอี
เต้นและกินปูหนึ่งสองสาม
อุมาก
โอเคอย่างนี้ดูแซ่บดูแซ่บ
ดูแซ่บอุ้ยมาแล้ว แซ่บมาก มาแล้วมาแล้ว
กินได้ไงอ่ะให้ผ่านไหมฮะที่ผ่าน
ผ่าน มอม
มอมตายเลย ใช้คำว่ามอม
ปิดตาทุกคนปิดตา
สวัสดีครับผมชื่อสึครับผม ชื่อสึครับ
อีดอก อุบาทมาก
เอาจริงอยากรู้ว่าพี่เอแคร์ขนาดนี้ไหมคะ
กว่านี้ค่ะ
อย่าทำเป็นเล่นเด้ออย่าทำเป็นเล่นคอนเซ็ปต์วันนี้นะคะของหนูก็คือเครื่องประหารเก้งค่ะวันนี้
บีนี่รายการระดับตู้ซ่อนหมีเอกกับป้าตือนะไม่ใช่งานประกวดชุดรีไซเคิลวันวิทยาศาสตร์
นี่หนอกโปมากอนาจารย์
ตอนนี้ก็จะมากอบกู้ให้กับเผ่าพันธุ์นมงูข้างหลังนะคะ
แล้วมันแซ่บยังไงคะ
ก็ต้องอยากนะแม่ไซเนียใครไม่อยากบ้างปฏิเสธไหมคะปฏิเสธไหมว่าอยากขนาดไซนี้
เอาความจริงเลย
เอาความจริงมาพูดค่ะแม่เริ่ม
ฉันเริ่มมีอารมณ์แล้ว
ป้า taste ดีเกิน
taste ดีเกินแม่ taste ดีเกินอย่าทำเป็นเล่น
อารมณ์อะไรป้า
อารมณ์แบบว่าเริ่มมีความหิว
เป็นไงล่ะ
โอ้กระต่ายมาได้ไงอ่ะ
เราไม่อยากจิกวิกไงแม่เราก็เลยใส่อันนี้แทน
ขี้เกียจ
ขี้เกียจมันแบบมีความครึ่งกลางนิดนึง
เอางี้นะในเมื่อถ้าเธอเป็นกระต่ายแล้วกระต่ายก็ต้องกินของแล้วล่ะ กินผัก
กินผัก
ไม่อย่ามือจับ
เอ้า
โดยไม่ใช้มือ
โดยไม่ใช้มือ
คนเมื่อกี้ทำได้นะคะจะยอมแพ้หรือเปล่าคะจะยอมแพ้หรือเปล่า อุ้ยมอม
พูดถึงเรื่องกินนะเขาสามารถเป็นคนกินคำเดียวหมดได้หมายถึงว่าของอะไรใหญ่ๆสามารถยัดเข้าไปในปากแล้วคำเดียว
ระวังน้ำพุ่ง แรงมาก
จริงมากแม่
ใช้มือได้ถ้าใช้มือได้ทำไง
ฉันให้กินภายใน1 วินาทีให้หมด1 2 3
อร่อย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  อร่อย
ชีทำได้นะว่าไป
เอาใครวะใครวะ
เนี่ยใครอะสัญญา
ก็แหละอยากรู้ว่าชุดเราเนี่ยอะไรมันส่งอะไรบ้างเนี่ยหมวกส่งชุดไหมชุดส่งรองเท้าไหมเนี่ยลองเล่าให้ฟังทีมันคือ taste ไหน
เสื้อมีความเป็นอวกาศนิดนึงก็ไม่รู้จะสื่ออะไรถึงอะไรเหมือนกันส่วนอันเนี้ยอยากแบบว่ามันน่ากินไงแม่ความแซ่บมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนูคิดว่าที่หนูเอาวันนี้มาหนูชอบของอวัยวะเพศเขาก่อนเลยอันดับแรก
ตรงไหนมันแซ่บอะ
แต่ฟังนะ คณะกรรมการดูไปแล้วก็นั่งกินไป
มิติใหม่ปะ
เหมือนมิติใหม่แห่งการมาเที่ยวบาร์โฮ
ใช่ค่ะ
พอซิกแพคออกมาจะเป็นยังไงอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยดูดีกว่า
เลิศนะ
เลิศ
เก๋นะเก๋ขึ้น
สวยนะ
อันนี้มันคือคนไซส์ S แต่หนูเอามาระเบิดไซส์แม่
ชุดนี้มันได้ความแซ่บได้ความอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ได้ความน่ากลัวในเวลาเดียวกันเธอมีสิทธิ์หัวเราะฉันเหรอ
มาตื่นนะตลกอ่ะ ดูหน้ามาตื่นดิขนาดนี้
ช่วยด้วยแต่พูดเลยนะ ออกมาครั้งแรกก็แบบว่าดูน่าสนใจ แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้วการ present ของเธอดูแบบว่าต้อยต่ำมาก
ตอนวินาทีแรกอะมันเราทำให้เราตกใจได้จริงๆมันว้าวจริง
คือมันว้าวอย่างเงี้ย
เออ
พูดความในใจออกมาเลยเธอพูดเลย
มอม ตอนแรกมาว้าวพอดูอีกทีมอมอุ
ความในใจ
อุอะไรคะแม่
ไม่เข้ากันสักอย่าง
ความในใจอีก
ไม่มีเรื่องเล่าไม่ตลกอะไรก็ไม่รู้ bad taste มาก
ความในใจอีก
แต่น้องเขาทำได้ดี
ถือว่าเราผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ป้าตือสนใจไหมสักอันไหม
ไม่ค่ะที่บ้านมีใหญ่กว่านี้ค่ะ
แล้วเป็นของจริงด้วยค่ะ อุ้ยนี่รสอ่ะ อุ้ยนี่รสหนา
เธอคือใคร แกเป็นใคร
วันนี้มาในคอนเซปต์ทุเรียนอกร่องตูดค่ะ
แหมอยากจะเป็นเหลือเกินหน้ากากทุเรียนน่ะเอามาเหมือนขี้
น่ากลัวไม่ได้น่ากินนะคะ
มีทุเรียนจิ๋วห้อยมาด้วยนะ
อันนี้เป็นหน่อทุเรียนค่ะยังไม่โตเต็มที่
แล้วหล่อนถือปลามาทำไม
อันนี้เป็นโทรศัพท์ค่ะ
หล่อนลองโทรหาผู้ชายคนหนึ่งเช
ฮัลโหลที่รักเหรอมาหาหน่อยสิ
กูจะรีบไปเลยสิตรงเนี้ย อุมาก ไม้แล้วคือว่าหน่อทุเรียนอ่ะขนาดตอนมันเป็นหน่อมันยังใหญ่ขนาดนี้ถ้ามันโตมันจะขนาดไหนคะ
ประมาณปลาเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยเนาะ
น่าสนใจ
แล้วอยากจะถามว่าวันนี้ inspiration ทุเรียนของเธอคือ ทุเรียนล่องตูดอกล่องตูดหรือว่าอะไร
แต่เราเน้นจะโชว์เนื้อหนังบางสายค่ะก็จะเป็นแบบทุเรียนมีอกนะมีร่องมีตูดอะไรอย่างเงี้ยการที่เราจะดูได้ว่าทุเรียนลูกไหนมันน่ากินคือเราต้องใช้ไม้เคาะไงคะเพราะถ้าเสียงมันดังอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการทดสอบว่าทุเรียนลูกเนี้ย ดีกินหรือยังว่าจะเป็นทุเรียนแบบเนื้ออร่อยไหมแบบพอดีกินหรือจะเป็นทุเรียนเนื้อแก่ยุ่ย
อ๋อทุเรียนนี่คือต้องใช้ไม้เคาะเอาไม้มาเคาะหน่อย
ใช่
อันนี้มันแก่ แก่แล้วนะคะ
ทุเรียน
เราเคาะตรงนี้ไหม
ทุเรียนปลาร้า ฟังนะทุเรียนอย่างเธอรสชาติเป็นทุเรียนปลาร้าที่ไม่อร่อยเหมือนน้ำปลาร้าของ After Yum
อะไรกับน้ำปลาร้า
เอางี้กูก็งงกับเขาแล้วก็เอาไปก่อน
ทุเรียนเวลาเละเทะเขาจะเรียกว่าทุเรียนปลาร้า
เหมือนเนื้อป้าใช่ไหมคะ
อุ้ยคุณแม่
เละไง
ได้ยินป้าเขาพูดกรรมการแต่เทสดีมากเลยอ่ะขอชมได้ปะแบบเสื้อมันก็แบบล้อมไปกับบริบทความเป็นทุเรียนได้
อย่างคือแบบหนามเนิบ
มันเข้าใจทำเข้าใจเลือกแต่สะโพกแคบไปหน่อย
อุตส่าห์ยัดแล้วนะ
อยากโดนทุเรียนตบหน้าไหม
อยากค่ะ
อุ้ย
ได้
โชว์ action ของการตบด้วยเปลือกทุเรียนเดี๋ยวนี้
ค่ะ
action
อีนี่ปากเนาะปากหมาอย่างนี้ต้องโดนเปลือกทุเรียนกับรองเท้าบวกกันมาดิ
เดี๋ยวผู้กำกับยังไม่ได้สั่ง action เลย เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มหน้าหนาอย่างแกเหมือนถนนคอนกรีตถ้าโดนฝ่าผมไม่ทะลุทะลวงถึงหน้าแกสินะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอตบเอาเลือดชั่วๆของแกออกมาเลยเถอะมาดิ คนผิดด้าน ทางนี้ฉันขอตบหน้าแกให้หายได้เลยเถอะแก ผิดด้าน
ผิดด้านทางนู้น
ฉันขอตบหน้าแกให้หายได้เถอะอีแก
มึงกูหันทางนี้ไม่ได้คอเคส
อุ้ยป้าครับอันนี้หายไปไหน
อยู่นู้น
เธอ acting เธอแย่มากอ่ะ
acting ป้านะคะแย่
เธออะไร acting แย่
acting ป้า
ตูดข้างหลังนะหันหลังสิหันหลังหันหลังเอาทิชชู่ยัด
ไม่ใช่ทิชชู่เสื้อค่ะ
ไหนดึงออกมาสิ
เนี่ยเสื้อ ป้าหยุดโป๊ได้แล้ว
กางออกมาแล้วก็ควบหน้าตัวเองเข้าไป โอ้ดีมาก มหัศจรรย์มหัศจรรย์มหัศจรรย์
แฟชั่นมาก
ภาพรวมดีมากดูคุณ
เอาดีๆพี่เอแคร์
จริง
ไฮแฟชั่นดูคุณตูมาก
ตูอ่ะลองข้อแบบเมื่อกี้เราเดินแบบตูให้ดูหน่อยได้ป่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
เดิน
กูตูมาก
เดินแบบกูตู
อ้าวขอผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนเดินเข้ามาเลยค่ะ
มา เสกจริงด้วย เห็นอยู่ว่าเดินเข้ามา
เรื่องโง่เลย ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนอยู่ตรงหน้ากรรมการแล้วนะคะเดี๋ยวรอบสุดท้ายเราจะให้ขอคะแนนเสียงอีกหนึ่งรอบแล้วกันเริ่มจากแม็กกี้ค่ะ
หนูก็ยังอยากชนะนะหนูสู้สุดฤทธิ์แล้วก็วันนี้หนูเต็มที่ค่ะ
ขอแบบมันไม่มีความแบบโอ๊ยวิญญาณนักสู้ของหล่อนอยู่ไหน
ไม่มีเลยอ่ะ
สู้ว่ะ ฉันไปฉันพร้อมฉันอยากได้
อยากได้อะไร
ฉันเต็มที่
อะไร
มอง
อ่ะ
สู้วันนี้สุดใจเพื่อจะชนะรายการสังฆทาน
ได้
บทไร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 
อ่ะ
ชนะสังฆทานล้อมรั้วสังกะสีไง
สู้ให้ดู
หนูจะไม่หนูจะ
สู้เอง ไม่มีเสียงเลยอ่ะไม่สู้เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
คนต่อไปบีเบลเลอร์
คือพี่เอแคร์คะก่อนอื่น
ทำไมต้องขอเอแคร์
หนูต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ขอแต่จะบอกว่า
ไม่ได้กรรมการมีหลายคน
ผลิตภัณฑ์
ไม่ได้
ที่พี่
กรรมการมีหลายคน
ป้าตือหลายรอบแล้วจะหยุดยัง หยุดป้าตือขาอีกไม่กี่ปีละค่ะป้าตือก็คงจะแบบ
อีกไม่กี่ตือก็จะตุยแล้ว
วันนี้พี่ขอชนะแล้วกันนะคะป้าตือให้หนูชนะอีกรอบนึงด้วยนะคะ
ไม่ได้เสียง
ที่สำคัญนะคะ
ห
หนูใช้สกินแคร์พี่เอแคร์ด้วยค่ะ
ไม่มี energy
แบรนด์ชื่ออะไรวะลืม อะไรอยู่จำไม่ได้
อีลิท
อีลิก
คนสุดท้ายค่ะมอสค่ะมอสซาเรลล่าชีสค่ะมา
ก็คือบอกแล้วว่าธีมวันนี้คือแต่งยังไงให้น่ากินหนูก็แต่งมาให้น่ากินแล้วไงทุเรียนอ่ะใครไม่อยากกินบ้างแต่เอาจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยชอบไหมคะป้าชอบไหมทุเรียนชอบไหมพี่ใครชอบไหม
แต่ว่า
พี่ใบชอบไหมทุกคนชอบเห็นไหมแล้วทำไมไม่เลือกล่ะก็ต้องเลือกหรือเปล่า
แต่ตั้งแต่วันนี้ไปกูจะเลิกแดกทุเรียนแล้ว
สาบานน่ากินที่สุดแล้ววันนี้พูดเลยราชาผลไม้ของไทย
คำถามสุดท้ายจากคณะกรรมการขอให้ใส่หูฟังทั้งสองคนนะคะเริ่มจากแม็กกี้
โอเคค่ะ
โอเค 1 2 3เป็นคำถามที่ดีมากจะลงโลกที่สุด
หนูว่าเป็นคำถามส่งนางงาม
มาก
1 นาทีเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามแม็กเชื่อว่าความเงียบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าวันนี้ให้แม็กมงทุกอย่างจะปังมากค่ะ
ความเงียบหรือความเหี้ย
ความเงียบค่ะ
ความเงียบหรือความเงียบ
โอเคหมายเลข2บีเบลเลอร์เอาหูฟังออกบีเบลเลอร์เอาหูฟังออก
อ๋อค่ะ
คำถามจาก mentor เชิญค่ะ
ภายใต้ความวุ่นวายของสังคมในประเทศนี้
และสังคมตรงนี้
คุณคิดเห็นอย่างไรกับยอดขายของน้ำปลาร้า After Yum
ฟ้าทองของอำไพกระเทยไทยจะเป็นใหญ่ในโสพริมไตรมาสนี้นะคะอย่างที่ข่าวออกมานะคะน้ำ After Yum นะคะสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่า 1,000 ล้านค่ะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่มากนะคะและที่สำคัญ 1,000 ล้านนั้นได้มาจากกระเทยทั่วประเทศไทยค่ะผู้ชายนะคะนอกจากจะหันมาบริโภคกระเทยแล้วอย่าลืมหันมาบริโภค After Yum ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ยัดแค่
ต่อไป
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายฉันยังไม่ได้ให้เธอเอาหูออก
ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้
ได้ยินหรือเปล่าได้ยิน คำถามนะขอคณะกรรมการถามนะคะ
เกิดภาวะน้ำท่วมในคลองหนองจำนวนมากคุณรู้สึกอย่างไรกับการที่ยอดขายใน TikTok ตอนนี้อันดับหนึ่งคือทุเรียนกวนแล้วส่งผลต่อบ้านเด็กกำพร้าอย่างไร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะน้ำท่วมดีใจมากค่ะเพราะว่าเราจะได้ออกมาหาปลาค่ะเพื่อทำให้มีรายได้นะคะทุเรียนก็ราคาตกค่ะทุกคนจะได้กินทุเรียนถูกขอบคุณค่ะ
ยังตอบไม่ครบนะคะแล้วเกี่ยวข้องยังไงกับ
บ้านเด็กกำพร้า
ช่างมันค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าสมมุติถามเอแคลร์ดีกว่าว่าให้คอมเมนต์แต่ละคนในวันนี้อยากจะคอมเมนต์ยังไง
เอาที่แบบลงตัวสุดเลยนะนี่ชอบไก่รู้สึกว่าไก่ลงตัวมากดูแบบเป็นแฟชั่นแบบเป็นแฟชั่นเซ็ตเดินสยามได้แต่ว่าชอบการเลือก material ของทุเรียนมาก คือหมวกส่งนมนมส่งเสื้อเสื้อส่งเกงเกงส่งเท้าเนี่ยมันคือแบบหุยส่งกันไปหมดเลยอ่ะ ถัดภาพมันนี่ชอบความมอมเหมือนกันของกระต่าย
ความไหมนะคะ
มอม หมวกมา six pack มา bodysuit มากางเกงแล้วรองเท้าแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ taste อะไรอ่ะ มันมี character อ่ะโอ้มันเลย
เอาง่ายๆคือไม่สมประดีค่ะ
สรุปนะสรุปรางวัลที่จะได้ขอเชิญรางวัลจากเมนหมดค่ะ
โอเคค่ะซึ่งรางวัลในวันนี้ก็คือน้ำยำปรุงรสและน้ำปลาร้าจาก After Yum ค่ะ
แข่งตั้งนานวะ
ได้แก่
อุ้ยแล้วทำไมให้หนูเป็นคนเลือกอ่ะเครียดอ่ะ
ไม่ลุ้นเลย
ตัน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 
โอ้ย
ได้แก่ ไก่ค่ะ รับไปเลยค่ะ กล้องนี้ด้วยค่ะ กล้องนี้ด้วยจ้า
ว้ายตัวแม่มาแล้วตัวแม่ตัวจริงมาละ
แต่งตัวอะไรกันคะอันนั้นใครให้อ่ะที่ขวดอ่ะ
นี่
เอามาจากไหนอ่ะ เอามาจากไหนอ่ะ
ไปหยิบจากโกดังเข้ามา
เดี๋ยว
ยังไม่ได้บอกเจ้าของร้านเลยเหรอ
ยังไม่ได้บอกเจ้าของร้าน
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามว่า
ความรู้สึกว่าเวลาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เห็นแล้วอันไหนน่ากิน
KFC อ่ะไอ้น่ากินแต่ว่าสายตามันเบี่ยงไปที่อีทุเรียน
เห็นไหม
ไอ้แบบสายตามันเบี่ยงไปทุเรียน
อยากเห็นชุดอีกระต่ายของจริงไหม
อีสัตว์ อีสัตว์ เหี้ยมาก
ไอ้อีกแล้ว
อีดอก
มองเลย
แม่มันจะตีหนูแล้วอ่ะ
ระหว่างสองคนนี้ทำท่าให้เหมือนแตงอัศยามเซ
inner ได้ inner
<laughs>
แล้ววันนี้เราก็ปิดรายการแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นรายการแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่แต่งนะคะแล้วนะคะกับสถานที่แล้วก็
อันนี้คือวัน
ด้วย
ขอโทษด้วยนะคะ คือเจ้าของร้าน After Yum ไม่ได้แต่งตัวมาเลย
ใช่ใช่ช่วงนี้แบบ
ขอโทษที่ให้เกียรติรายการขอโทษจริงๆแล้ว
คือไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวไม่
แต่รอบหน้าจะจัดเต็มกว่านี้
ถ้ารู้ล่วงหน้าสักนิด
ว่า
จะเตรียมตัวสักหน่อยนึง
คืออันนี้คือคิวพิเศษที่แม่ไปขอเมื่อกี้
ใช่ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัว
สามารถติดตามตู้ซ่อนหมีแล้วก็รายการสังฆทานล้อมรั้วสังกะสีได้อย่าลืมกดไลค์
ไม่ใช่รายการพูดผิด
ผีสามผีสามนางสามผมใส่กันดีกันขนมชั้นกอดกันขนมเค้กสังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
ผิดค่ะป้าพูดผิด
ยังพูดไม่ครบเลย
สามผมใส่กัน
ดีกันขนมชั้นกอดกันขนมเค้กสังฆทาน
สังฆทาน
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
วันนี้คือไม่สมประดีเลย ทำไมฉันไม่ได้ที่หนึ่งทำไม นี่ว่ากรรมการไม่ส่งคำถามอะไรมาให้เราเลยอะให้เราแบบพูดอะไรก็ไม่รู้มันก็เลยไม่ค่อยได้ฟุตอะไรอย่างเงี้ยแต่อะถ้านี่ไม่ได้แล้วบีได้ที่หนึ่งอะนี่ยังจะโอเคกว่าพี่แม็กนี่ไม่โอเคที่พี่แม็กได้ที่หนึ่งค่ะไก่อะไรเอ่ย
โอ๊ย KFC อะไรกันใครแบบเนี้ยเห็นเขาแต่งมา10 กว่ารอบแล้วไม่เห็นจะมีความว้าวความอะไรเลยเปิดมาก็รู้แล้วว่าเป็นไก่เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วพี่เอแคร์อะไรอ่ะเลือกโอ๊ยไม่เห็นสมควรที่ชนะเลยพี่แม็กให้เขาชนะหลายรอบเกินไปแล้วบางทีอ่ะไม่อยากจะแข่งแล้วนะพี่แม็กชนะอยู่ได้ทั้งที่หนูกับพี่มอก็สวยกับตั้งเยอะ
มีความสุขมากค่ะอุ้ยลัสลัส10 10 10ไม่เราก็คือเราตั้งใจทำจริงๆทุกโชว์เราคิดเราวางแผนไว้ดิบดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหมพอหนูแบบชนะเพราะดวงก็ด่าพอชนะเพราะกรรมการเลือกก็ด่าจะเอายังไงกันคะกลุ่มนี้ฮะ